โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับผมก็ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator 2 นั่นเองนะทุกคนนะกับ mod รถบัสนั่นเองนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแนวบ้างทุกคนนะห่างหายไปนานนะครับเล่นแต่รถบรรทุกนะรอบนี้ก็หายไปนานมากเลยขออภัยทุกคนด้วยนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยเนาะ ก็ กลับมาแล้วนะครับถ้าพูดผิด พลาดการใดขออภัยด้วยนะทุกคนนะวันนี้ก็มาขับรถโดยสารนะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนเป็นรถ2ชั้นนะครับเป็น10ล้อนะทุกคนไม่ใช่12ล้อนะครับเพราะข้างหลังเป็น ข้างหลังนี่เป็น6ล้อนะครับ นี่เลย เป็น2ชั้นนะครับยี่ห้อ รถเป็นยี่ห้อ นี่ทุกคนมาโคโปโลนะครับผม ช่วงล่างแล้วก็เครื่องนะเป็นเบนซ์ Mercedes-Benz นะครับเบนซ์ห้างเลยนะทุกคนนะห้างแท้เลยนะครับ นี่เลยทุกคนรถบัส2ชั้นนะครับผม ตอนนี้ก็ รอเอากระเป๋าขึ้นรถอยู่นะทุกคนนะผู้โดยสารขึ้นรถหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นด้านท้ายรถทุกคน นี่เลยนะครับสูงนะค่อนข้างสูงเลยนะทุกคนนะนี่เลยนะครับ กี่แรงม้านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามี400 อัพนะครับ450 อัพนะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวเรารอ กระโปรงกระเป๋าครบนะแล้วเราก็จะออกเดินทางกันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นภายในนะครับภายในนะ นี่เลยประมาณนี้นะครับผมของ Mercedes นะครับ Mercedes-Benz แท้นะครับเบนซ์ห้างเบนซ์ห้างทุกคนนี่ดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เท่นะ สวยสวยผมชอบ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นแอร์นะครับ แอร์รถแล้วก็พวกสวิตช์ไฟอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ สวยมากทุกคนสวยมาก โอเคก็เดี๋ยวปิดประตูรถกันครับเดี๋ยวแอร์ออก โอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ปิดประตูรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะแต่ว่า ยังจอดอยู่ที่เดิมนะครับผมใกล้ได้เวลาออกแล้วทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าตารถเราประมาณนี้เลยนะครับก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาออกเดินทางแล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม โอ้โห ยกเบรกปุ๊บรถไหลเลยนะครับ เป็นรถบัส12ล้อมันก็จะยาวๆหน่อยนะทุกคนนะ เวลาเลี้ยวต้องเผื่อนะครับ เราออกเดินทางตอนกลางคืนด้วย ก็ เรื่อยๆครับไม่รีบเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะทุกคนนะ มันไม่เหมือนรถบรรทุกนะครับ โอ้ค่อนข้างสูงนะทุกคนรถคันนี้ โอเคครับผมไปไปไป ต้องกะวงเลี้ยวดีๆนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างยาวนะทุกคน สูงด้วยนะครับ ดูทรงแล้วรถผมจะไปขวางชาวบ้านเขานะเนี่ย ดูดิ <laughs> ขวางชาวบ้านเขาอีกแล้วนั่นไงจริงด้วย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางไปได้สักแป๊บนึงแล้วเราจะปิดไฟในห้องโดยสารนะทุกคนนะ ทำไมลูกพี่ไม่ไปลูกพี่ปิดลูกพี่ติดไฟแดงเหรอ ก็ไม่ติดนะ ทำไมเขาไม่ไปวะทุกคน เนี่ยดูดิ รถเราคันเดียวก็แทบจะเท่ารถบรรทุกแล้วนะ แล้วประเด็นคือรถเรามัน ต้องตีโค้งมากกว่าด้วยทุกคนดูดิ ยาวพอๆกันเลยนะเผลอๆยาวกว่าด้วย แต่ทำไมพี่แกไม่ไป <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนไฟเขียวนะ โอเคครับตอนนี้ก็ ออกเดินทางนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกไปเลยไม่ไปนะตอนแรก นี่ครับตีโค้งมันต้องตีโค้งมากกว่าปกตินะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมอยู่เลนนี้เลยดีกว่า เขียวพอดีเลยครับเขียวพอดีเลยยาวไป นี่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไฟเตือนนั้นมันคือไฟอะไรนะ ABS เตือน ทำไม ABS ถึงเตือนไม่เข้าใจ นี่ครับขับ2ชั้นมันก็จะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะแต่คันนี้ไม่ค่อยโคลงเคลงนะครับ เบรกเบรกเบรก คันนี้สูงเป็นรถสูงก็จริงแต่ไม่ค่อยโคลงเคลงเท่าไหร่เลยนะช่วงล่างถือว่าเซ็ตมาดีเลยนะครับผม ไป ไปครับทุกคน เราจะใช้ความเร็วไม่มากนะครับโดยรวมก็ประมาณ85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งค่าไว้ซะด้วยสิ ไม่เป็นไร แล้วผมก็ลืมเปิดไฟหน้าผมวิ่งมาได้ยังไงวะเนี่ยตั้งนาน ไปครับเดินทางระยะทางไม่ไกลนะทุกคน พอดีเป๊ะเลยนะครับ ล็อกความเร็วที่ 80 นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลนดีกว่า มันอาจจะไม่ได้หวือหวานะทุกคนนะ รถบัสเครื่องมันอยู่ท้ายมันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ และคันนี้มันก็ไม่ใช่รถบัสไทยด้วยนะ มันก็จะไม่ค่อยตืดตาร์ดสักเท่าไหร่ <laughs> ตืดตาร์ดคืออะไรวะ ไม่ค่อยปูดปาร์ด นี่ครับ เป็นรถบัส 10 ล้อนะ 10 ล้อที่ ใครมองเผินๆก็จะว่า 12 ล้อนะครับ บ้านเรามี 12 ล้อคันหนึ่งนะทุกคนนะ รู้สึกจะมีคันเดียวด้วยนะครับตอนนี้ ที่เป็น 12 ล้อเลย แต่เป็นแชสซีประกอบเนาะ น่าจะเป็นทรงยูโร 8 มั้งผมจำไม่ได้ แต่คันนี้เป็น 10 ล้อนะครับ หน้า 4 หลัง 6 ถ้าหลัง 8 ก็จะเป็น 12 เลย คันนี้มีทั้งช่วงล่าง 8 ล้อแล้วก็ 10 ล้อเลยนะครับ รถเราจำกัดความเร็วอยู่เท่านี้ เราก็วิ่งเท่านี้นะทุกคนนะ เพราะว่า เรามีผู้โดยสารมาด้วยนะครับ เรามีผู้โดยสารมาด้วย ทางข้างหน้าค่อนข้างมืดทุกคน ตอนนี้ระยะทางก็ไม่ไกลมากนะครับ เราจะถึงประมาณ 6 โมงเช้าพอดีเลยนะทุกคนนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง ตีสองครึ่งนะครับ 249 โล ถึงตอน 6 โมงเช้า ก็ดูทรงแล้วน่าจะวิ่งยาวๆนะครับ ไม่น่าจะได้แวะไหนนะ เพราะว่าผู้โดยสารก็คงไม่ตื่นไปลงไหนกันหรอก ห้องน้ำบนรถก็มีนะครับ เป็นระยะทางสั้นๆเนาะ ไม่ไกลมาก ผมลืมปิดไฟในห้องโดยสารเลย คันนี้มันเปิดปิดไฟห้องโดยสารได้นะครับ โอ้ ทุกคนดูดิ ฝนมันจะตกหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมเหมือนหมอกลงขนาดนี้ คันนี้นี่นิ่มมากนะทุกคนนะ ลูกพี่ใจเย็น <laughs> ผมก็ระแวงเขานะ นะครับ นี่ครับ แซงได้เขาก็แซงทุกคน เราก็อยู่เลนกลางของเราไปดีกว่า เพราะว่าความเร็วเรามันก็ไม่ได้ช้านะครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ 80 กิโลเมตร เต็มที่ก็วิ่งกัน 90 นะ ประเทศนี้ ไม่รู้ประเทศอะไรด้วยนะ ฝั่งโน้นรู้สึกจะเกมซะแล้วครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไร วันนี้มาคนเดียวนะทุกคนนะ เด็กลงเด็กรถไม่มีนะครับ เราก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆชิวๆทุกคน ไม่มีอะไรมาก เป็นทางตรงๆยาวๆนะครับ แต่อาจจะมีแวะปั๊มสักนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า ถ้าแวะเนี่ยมันจะใช้เวลานานหรือเปล่า บางทีก็อาจจะไม่แวะครับ แต่อาจจะตัดมาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นบางช่วงบางตอนเนาะ เพื่อ มันจะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไปเนาะ เพราะเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรนอกจากขับรถนะครับ เพราะมันเป็นเกมขับรถนั่นเอง ทุกคนดูดิ เหมือนหมอกลงเลย เห็นไหม เห็นไหม หมอกแต่ตอนนี้เริ่มหายไปแล้วนะครับ ทุกคนเหมือนข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผม รู้สึกเหมือนโดนบีบให้เลี้ยวเลยนะ โอเค เรารถใหญ่กว่าเราออกได้เราออกเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลำบากเราเนาะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นวะ พอลงเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องไปวนนะครับ เดี๋ยวต้องไปวนกลับทางเดิมนี่แหละ แต่ว่าต้องลงไปวนข้างล่าง ให้วนตรงนี้ก็คงไม่ใช่ <laughs> โอ้โห แล้วรถติดยาวเลยจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวเราไปกลับรถที่ปั๊มน้ำมันแล้วกันนะครับ พี่ตำรวจ เลี้ยวพ้นไหมเนี่ย เกือบไม่พ้น เนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมก็เพิ่งจะเล่นรถบัสแรกๆนะครับ กะยังผิดๆถูกๆอยู่เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็วนออก เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่กิโลเราก็ถึงนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงละ ตอนนี้จะถึงเกือบ7โมงอ่ะ น่าจะเลท เพราะว่า มันเสียเวลาตรงที่เราต้องวิ่งอ้อมนะทุกคนนะ โอ้รอดได้ไหมวะเนี่ย โอเค รอดได้ทุกคน รอดได้ รอดได้ ไปครับ ไป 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 คันนี้ไม่แน่ใจว่าสูงกี่เมตรนะ แต่คิดว่าน่าจะมี4เมตร20อยู่ เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลให้นะครับ ไป ออกมาแล้ว เราก็จะวนกลับไปขึ้นทางเดิม แม่เขา เฮลิคอปเตอร์ทำพิษ เราให้พี่แกเลี้ยวก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวหางพ่วงพี่แกจะมาโดนหน้าเราซะ นี่ถ้าถึงตาเราเลี้ยวบ้างนะครับ พี่มาน่ากลัวจังเลย ไปทุกคน ไอ้สัญลักษณ์ ABS มัน ติดไม่เลิกเลย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย นี่ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ฮอเฮลิคอปเตอร์ลงกันเลยทีเดียว แม่เสียเวลาซะได้นะ หน่อยนึง ไม่เป็นไรทุกคน ตรงนี้ ไปครับ ไปไป นี่เห็นไหมทุกคน ด้วยความเร็วขนาดนี้แต่รถนี่แทบไม่โยนเลยนะครับ ถือว่า สุดยอดนะ ทำมาดีมากเลยช่วงล่าง ด้วยความที่แบบ เป็น10ล้อเนาะ แล้วก็จัดวางแบบ เหมือน12ล้อเลย มันก็จะแบบแน่นๆหน่อยนะ การยึดเกาะ จะไม่ค่อยโยนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่มีนาฬิกาบอกในรถเหมือนกัน ดูตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ อาจจะหายไปนานเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วเหมือนกันสอบวันอาทิตย์นะทุกคน อาทิตย์ที่10แล้วก็หันมาอยู่เลนนี้ครับ ปล่อยให้รถเร็วเขาวิ่งไป อีกไม่กี่กิโลเราก็น่าจะถึงแล้วแหละ เป็นรถบัสโดยสารแท้ๆไม่มีเวลาบอกแฮะ งงเลย หรือว่าเราต้องกดตัว I ก็ไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะครับ โดนรถบรรทุกแซงทุกคน โดนวอลโว่แซง <laughs> โอ้โห 700 แรง เหลือเฟือเลยนะเนี่ย โอ้ ลากของหนักสบายทุกคน แล้วเป็น6ล้อด้วย โอ้ เมืองนอกนี่เขาเล่นของสูงกันแล้วเนี่ย แต่ละคันนี่คือแรงม้าสุดๆทั้งนั้นเลยทุกคนดู อ๋อ สุดจริง สุดจริง ของเราแค่ 400 กว่าแรงเองนะ 460 470 แรงนะครับ พระอาทิตย์ เกมนี้เป็นเกมที่ ภาพสวยจริงๆ ทำกราฟิกออกมาได้ดีมาก ทั้งแบบแสง ทั้งอะไรเงี้ยทุกคน ดูดิ เห็นไหม ดูการแบบการเคลื่อนที่ของแสงรังสีอะไรเงี้ย เวลาโดนรถบรรทุกบังโดนเสาบังมันสวยจริงๆนะ ชอบ มันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้นะครับ ตอนฝนตกอีกเหตุการณ์หนึ่ง ฝนตกนี่ก็สวยมาก เป็นอะไรที่เนียนมากๆผมบอกเลย ฝนตกนี่คือสวยงามนะครับ แต่อาจจะขับยากหน่อยเพราะถนนลื่น ลื่นแบบลื่นจริง นะครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้วจุดหมายปลายทางของเรานะครับผมอีกไม่กี่กิโลเอง ก็ถึงโดยเวลาโดยประมาณนะครับ 6:30 นี่นะทุกคนเห็นไหม ถึง 6:30 นะครับ เช้าวันเสาร์พอดีเลย เราก็จะอยู่เลนนี้แหละนะครับ เตรียมตัวเลี้ยวขวาขึ้นสะพานนะทุกคนนะ ขึ้นหรือลงวะ ขึ้นแหละ ไม่แน่ก็ลง <laughs> ผมก็ไม่รู้มันเป็นทางขึ้นหรือทางลงนะ เบาหน่อย เบาหน่อย ลงนะครับ น่าจะรอดนะ รอดใต้ทางหลักนะครับ เบรกหน่อยนะทุกคนนะ มีไฟแดงด้วยนะครับ คันนี้ไฟเลี้ยวก็จะช้าๆหน่อยทุกคน ไม่ทันใจวัยรุ่น สแกนเนียไฟเลี้ยวมันก็จะปกติ ไปครับไฟเขียวละ ตีโค้งเผื่อนิดนึง พอเข้าเมืองไฟแดงก็เริ่มเยอะนะทุกคน น่ะไฟเขียวผ่านตลอด แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เข้าเมืองแล้วครับ เข้าเมืองละ ไปครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่เลนขวาแล้วทุกคนนะ ไฟแดงว่ะ เขียวไหม หรือรอบนี้เราจะติดไฟแดงจริงๆ รอบนี้เราติดไฟแดงว่ะทุกคน ก็ไม่ติดนะ ยังไม่ทันจอดสนิทเลยเนี่ย ไปครับ อย่าพึ่งแดงนะขอร้อง เอ้ยจึ๊บ ต้องระวังทั้งหัวระวังทั้งข้างนะทุกคนนะ <laughs> ไอ้รถคันเมื่อกี้มีเสียวแวบบ้างแหละนะ ผมวาดหัวไปเมื่อกี้ เพราะว่าหน้ามันเกือบถึงแล้วนะครับ ติดไฟแดงตรงทางเข้าเลยแหละ จะเข้าบขส.อยู่แล้วน่ะ ป๊าดโถเอ้ย อุตส่าห์จะถึงอยู่แล้ว โอเค เขียวแล้วครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมภายนอกรถนะ ตอนเช้าๆ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นตอนวิ่งนะครับ เดี๋ยวตีโค้งหน่อย ตีโค้งหน่อย พอแหละนะ ต้องพอนะครับ แต่สูงจริงทุกคนคราวนี้สูงจริง วนผิดด้าน ถอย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  เห็นไหมทุกคนยาวเป็นพิเศษเลย <laughs> ผมก็ลืมดูลูกศรนะ จะเลี้ยวพ้นไหมเนี่ย เลี้ยวพ้นบ่ ดูกันว่าเราจะเลี้ยวพ้นไหมนะทุกคนนะ น่าจะพ้นนะครับน่าจะ เดี๋ยวเราจะเข้าช่องนั้นนะครับ ไม่มีกล้องหน้ารถก็ด้วยสิเบรกรถก็ไม่มี ปึ๊บ โอเค เข้าได้อยู่แล้วสบายมาก นี่ครับภายนอกรถ เงาทุกล้อผมบอกเลย ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ ปึ๊บ นี่เปิดสัมภาระได้ด้วย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ พาไปดูรอบๆคันสักหน่อยนะทุกคนนะนี่ G8 เป็นรุ่นรถนะครับ นี่เลย รุ่นรถหรือเป็นซีรีส์ก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้ นี่นะครับเป็น10ล้อทุกคน ถ้าไปห้องเครื่องมันก็จะดังๆหน่อยนะเสียง นี่นะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ทุกคนเบนซ์ Mercedes-Benz นะครับ ข้างบนก็เป็นแอร์ นะ นี่ก็จะเป็นนี่ครับคอมแอร์ รถสายจะไม่ค่อยได้ใช้เครื่องเสียงอะไรมากทุกคนนะแล้วก็ นี่ครับห้องเก็บของเรามาถึงช่วงเช้าๆนะพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยทุกคน นี่เลยนะครับ โอ้โหสวยจริงทุกคน นะถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูอีกนะรถคันนี้นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ อย่างที่บอกเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ